ปราการเคเบิลทีวีในเครือข่าย MSS Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์ เลือดจระเข้แคปซูลตราวิน ถังเช่าโกลเบอร์พลัส ไส้กรอก AFM เสนอ จอมปราชญ์จอมโปรเจกต์ คือทำไมมันจะต้องคนตายขายคนเป็น ผมไม่เข้าใจ ผมนึกว่าแค่เผาก็ถูกๆทำไมเขาถึงจะต้องเตรียมเงินไว้สำหรับที่จะเผาที่จะทำกันเลยอย่างอาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยนะ
เนี่ย
มันต้องมีการใช้จ่ายนะค่าโน่นค่านี่เป็นแสนน่ะ
ใช่
ตายแล้วแล้วยิ่งจะสวด7 วันเดี๋ยวนี้เขาเหลือ3แล้ว
เหลือสาม
เหลือ3 แล้วนะเดี๋ยวนี้เหลือ3แล้ว
เอาแค่ตรุษจีนเมื่อก่อนเนี้ยเจ็ดไก่เจ็ดตัว รุ่นตาผมอะ
ครับ
ตอนนี้เหลือแค่ผลไม้
อ้าวไก่ไม่แทบไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไม่มี
ไก่มันน้อยลงในประเทศไทย
ไม่ ไม่ใช่มันแพง <laughs> เศรษฐกิจมันยอบแยบ
เอ้ยอะไรอะไรมันก็ถูกเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับอาจารย์
ปรับเปลี่ยนตามสภาพ
ตามสภาพไปนะครับ
นะ ครับ
อันนี้เราคุยกันถึงเรื่องว่างานศพอีกหน่อยนะครับว่าชีวิตจริงๆของสัปเหร่อเนี่ยก็จะต้องเหนื่อยมากล่ะแล้วก็ต้องเตรียมเงินไว้ด้วย
ฮะ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
แล้วอย่างนี้เราจะไปออกกฎได้ไหมว่าห้ามวัดคิดเงิน วัดที่มาทำการเผาฟรีๆเขาก็มีนะบอกว่ามาที่วัดนี่ถ้าคนไหนไม่ทำให้อ่ะ
สมัยนี้ ก็มีญาติโยมที่มาร่วมบริจาควัดนั้นเขาโปรโมทว่า
อ๋อ
มาร่วมทุนมีกองกลางแล้วมาเผามาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
บางส่วนก็เดี๋ยวนี้มีรถแล้วรับส่งศพฟรี
อืมดีงั้นเลยเหรอฮะ
อะไรฟรี เมื่อก่อนเนี้ยศพมาจากกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ผมต้องมารอรับ4 ทุ่มอ่ะ
อืม
4 ทุ่มเนี่ยสมมติว่ารถเขามาส่งศพเนี่ย
อืม
เขาจะเรียกลงท้ายด้วย99 บาท เขาเรียกเท่าไหร่เจ้าภาพต้องให้เขา
อืม อ๋อ โห
1,099
ก็ต้องให้
2,099
อื
ก็ต้องให้เขาอะไรให้เขา
ม เพราะฉะนั้นต้องเตรียมเงินเอาไว้เหมือนกันเนาะ
อืม
ผมนึกว่าเรื่องเล็กตายเมื่อไหร่ก็ไปเผาเอาหน่อย
อืม
ไปเผาให้หน่อยมันไม่ใช่นะ
โอ้ย
มันไม่ใช่นะ
ตายสมัยก่อนเขาไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้
อืม
สุกเอาเผาอินสมัยเมื่อก่อนเนี่ยต้องมาอาบขมิ้นอาบน้ำศพ
อืม โอ้ยตายแล้วอาบขมิ้นเหลืองเชียว
ใช่ให้ศพสวยแล้วก็แปะทอง
โอ้โห อืม อืม อืมอืม
แปะขี้ผึ้ง
อืม
หูปากจมูกทวารทั้งห้า
แล้วอาจารย์ทำเป็นเลยยุคนั้นใช่ไหมต้องทำมาแล้วเคยผ่านมาแล้ว
ใช่ นะฮะ ไม้ไผ่ห้าซี่ใบตองสาม้ใบ
โอ
แล้วก็ไอเขาเรียกอะไรอ่ะไอ กันน้ำเหลืองหยด <laughs> ไอ
เขาเรียก ไอ้พานรองอะไรป่ะ
ไม่ใช่ฮะไอ้นั่นอ่ะไอ
อืม
คล้ายๆผ้าใบอ่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนั้น
โอ้โห
แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ใช่ใช้ลูกหีบสดเขาใช้ลูกหีบเป็นไม้สัก
โอ้โห อืม
ที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ผมจำได้โอ้โหยกกระตาเนี่ยเวลาไปทำศพน่ะ
หนัก อืม
สองคนยกไม่ไหวต้องเชิญลูกศิษย์วัดมาช่วยยก แต่ต้องไปบอกหลวงพ่อไม่งั้นลูกศิษย์ไม่ยก ต้องล้างก่อน แล้วก็เอาศพมาใส่ลงไปอะไรลงไปเวลาเผาก็ยกห่อขึ้นแล้วก็สวมเข้าเมน
แล้วเมื่อก่อนมันไม่มีเมรุมันเป็นตั้งนะศพมันตั้งอยู่
อะไร ใช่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 
เราเห็นหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ฮะ
เห็นหมดเลยโอ้โห
ใช่แต่รุ่นนั้นผมไม่ทันแต่ตาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ในที่นี้ก็คือเมื่อก่อนเขาใช้ต้มก่อนนะ
ต้องต้มคนเนี่ยเอาคนไปต้มเนี่ยนะ
ต้ม ใช่ต้มใส่กระทะ นะให้มันละลายเหมือนตุ๋นน่ะ
โอ้โหตายเหมือนตุ๋นละลายเพื่ออะไรเพื่อง่ายต่อการเผาอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ
แล้วก็เอากระดูกมาเผา
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทั้งสดๆไม่มีเหรอก็มีนะ
ก็
สมัยก่อนก็มีสด
สดๆก็กองฟอนนะ
ๆกองฟอน
กองฟอนแต่ไม่ใช่เมนนะ
ไม่ใช่เมนสิเป็นกองพรตั้งกองฟอนตั้งอันนี้มันค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าเดี๋ยวนี้ใช่ไหมฮะ
กองฟอน นะ กองฟอนตั้ง โอ้สมัยก่อนกองฟอนอ่ะฟืนทุกถิ่นที่มันก็มีหมดอะไรหมดืแล้วอย่างเขาร่วมด้วยช่วยกันค่าสับเหลือก็ไม่มี
อาหารคน อ ม ครับ
อะไรก็ไม่มีมันจะมีค่าครูหน่อยก็คือหมากพลู
ครับ
แล้วก็เหล้าบอก
โอ้โห
เขาเรียกอะไรดับเชื้อไฟ
ครับก็ผมยังนึกว่ามันถึงไม่มากไงเดี๋ยวนี้มันโอ้โหละเอียดยิบยับเลยนะอาหารการกินอีกเนาะไม่ให้ก็ว่า
อะไรประมาณ โอ้โห ปีพาดอีก
ไม่เลี้ยงก็ไม่รับปีพาทต้องมี
ถ้าคนรวยปีพาดต้องมี
เป็นกีตาร์ได้ไหมหลานเล่นเป็นกีตาร์ โอ้ยท่านผู้ชมครับคุยแล้วมันก็เหนื่อยแต่ว่าจุดหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องเตรียมเงินไว้บ้างนะครับ
อืม
อย่าประมาทนะครับทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แล้วเราก็ไม่มีเงินพร้อมจะไปกู้ยืมใครก็ยากสำหรับเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมเงินเอาไว้อาจารย์ว่างานศพเดี๋ยวนี้เตรียมไม่เท่าไหร่
อืม ฮะ
พอดีพอดีเอาสัก3 วันดีไหมหรือคืนเดียวพอคืนเดียวน่าเกลียดเนาะ
คืนเดียวมันจะน่าเกลียดนะเพราะคืนเดียวเนี่ยเมื่อก่อนสมัยศพเขาเก็บไว้7 วัน 7 คืน
ครับ
หรือ100 วัน
เออ
เพราะว่าญาติพี่น้องต้องโทรเลขมาอยู่เชียงใหม่มั่งอะไรมั่งอ่ะฝ่าจะมาเพราะเมื่อก่อนรถลาเดินทางมันต้อง2
กว่าจะมา ครับ
วัน 2 คืน
อ๋อถึงต้อง7 วัน
บางทีก็มาทางเรือแล้วพอมาแล้วเนี่ย
อืม
สมัยก่อน ผมถือว่าดีมากนะเขามานอนศาลาวัดนะแล้วก็คุยกันลูกหลานกูเรียนอยู่ตรงนู้นทำงานอยู่ตรงนี้
ได้รู้จักกัน
ได้รู้จักกันเดี๋ยวนี้
ญาติรู้จักเดี๋ยวนี้
รถมาจอดรถเต็มวัดเลยปืด
ปืดไปแล้ว
เผาแล้วกลับ
ไม่รู้จักบางทีไม่เห็นหน้าไปเห็นหน้า
เผาแล้วกลับไม่ ยังไม่รู้เลยว่าไอ้นี่คืออาไอ้นี่พี่ป้านะอาลูกผู้พี่ลูก
ยิ่ง โอ้เนอะมันมีผลหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้น้องอะไรเงี้ย อืม
เรื่องเกี่ยวกับประเพณีเนี่ยถ้าหากว่าเราไปประยุกต์ไปเปลี่ยนแปลง
อืม
วันเวลาผ่านไปเนาะทุกอย่างมันลดลงลดลงอย่านึกว่ามันไม่มีผลมันมีผลต่อจิตใจต่อวัฒนธรรมต่อครอบครัวต่อหมู่คณะต่อหมู่ญาติเนาะ
ใช่ นะ ครับ
เราก็เพิ่งทราบอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สวดวันเดียวแหละครับเพื่อการประหยัดแต่รอหน่อยไงพอครบวันไหนเราไปสวดวันนั้นได้ไหมไปเผาวันนั้น
อืม อืม
เราค่อยไปนัดกันรวมตัวกันได้อ้าวพรุ่งนี้เผาเลยมาครบกันแล้วดิอย่างนี้ได้ไหม
อืม ไม่ได้มันต้องมีการวางแผน
อ๋อ
เหมือนรัฐบาลชุดเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยวกไปหาอีก มันต้องมีวางแผนล่วงหน้า
โอ้ ครับครับ
แม้กระทั่งอาหาร วันนี้มาติกา
อืม
อาหารต้องมี ต้มผัด
อืมอืมอืม
ยำ อะไรพวกนี้มันต้องมี
มาติกาบางสกุลเนาะ
ใช่ครับ
ครับครับอืม
นะ แล้วเมื่อก่อนมาติกาบางสกุลน่ะ หลวงพ่อจะเป็นตัวแทนถ้าศพไหนอืดน่ะ
อืม
หลวงพ่อต้องมาอาบน้ำหลวงพ่อนะเจ้าวาดต้องมาอาบน้ำแทนศพอ่ะ
โอ้โห อืม อาบตัวเองอ่ะ
อะไรอาบตัวเอง
อ๋อครับ
แล้วก็ญาติพี่น้องไปอาบไปอะไร
เรื่องนี้มันต้องคุยกันลึกลึกซึ้งกันในวันมีโอกาส
เรื่องผมเกิดทันแล้วก็ผมทำเองด้วย <laughs> ไม่มีแล้วก็มันเลือนลางหมด
เมื่อมีโอกาส แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีอย่างนี้แล้ว ถ้าไปฟัง ไปฟังมันก็ชื่นใจได้กลับไปได้เห็นภาพในอดีตนะครับปัจจุบันมันก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะอาจารย์เนาะก็ต้องทำใจกันละนะพอใจแล้วขอให้ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยไม่เดือดร้อนลูกหลานก็แล้วกันแล้วก็เตรียมเงินเอาไว้ให้เขาด้วยนะ
เนี่ย เนี่ย โหมันยากอะเพราะตอนนี้ถ้ามีเงินลูกหลานก็ดูดหมดแล้วตอนนี้
มันเอาไปซะก่อนเราตาย
ใช่ฮะเอาแค่ง่ายๆ
เออ
เนี่ย ซื้อของสั่งมาโอ้ย่า ลืมตังเลยแต่เมื่อก่อนเนี้ย ถ้าไปเลยในเชียนหมากเนี่ย
อืม
ยังไงก็มีตังแน่นอนเลยแต่เมื่อก่อนแล้ว
อืม
รุ่นผมใช้ตังไม่เกิน2 บาทหรือบาทหนึ่งหรือ 50 ตังค์ซื้อไอติม
อืมอืม อืม อืม
ในเชียนหมากมันจะมีเลย มีตังซ่อนไว้อยู่
มีหมด มีตังไว้ซ่อนไว้
ใช่แล้วก็บางทีห่อผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรเหมือนผ้าขาวม้า
แล้ว อืม
ห่อแล้วก็เขาเอาตอกรัดไว้นะไม่ใช่ยางรัดนะ
อืม อื ม
ตอกขมวดขมวดเนี่ย
ครับ ครับ
รู้เลย
โอ
แต่ต้องขอเขาก่อนนะ
้ ขอก่อนแล้วก็เอาไปซะนะครับ
รู้ว่าเงินอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันโกงเขาดื้อๆ
คนแก่เขาให้
<laughs> ไม่มีตังค์เลยท่านผู้ชมครับเราจะคุยกันต่อไปนะครับในตอนหน้ารับรองว่าสนุกและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับพูดถึงการหลอกลวงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมทำให้นึกถึงตอนนี้เขามีข่าวว่าพวกหลอกลวงเป็นลิงเป็นพวกลิงใช่หลอกลวงชอบหลอกชอบหลอก
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ทำให้นึกถึงเรื่องของฝูงลิงลพบุรีที่กำลังเป็นข่าวอยู่นะครับ
เนี่ย
ตอนนี้มันก็ออกลูกออกหลานเยอะแยะและที่สำคัญคือมันก็ทลายกรงขังอาจารย์มันทลายกรงขังมันฉลาดมากเลยนะมันร่วมกันนะแล้วทลายกรงขังโอ้ยแล้วหนีออกไปกระจัดกระจายไปเลย
อืม
อันนี้เราจะกำจัดยังไงบ้างนะครับในการถ้าเป็นอาจารย์นะครับเราพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม